เดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นด้วยกันเนาะโอเค ร้านที่เราคุยกันไว้อะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยมีโจรขโมยกระเป๋าค่ะ พี่คะช่วยด้วยค่ะโจรขโมยกระเป๋าค่ะมันวิ่งไปทางนู้นแล้ว
นี่ครับกระเป๋าของคุณ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ลองเช็คดูนะครับว่าของยังอยู่ครบหรือเปล่า
ค่ะ ครบค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะพี่ นี่เป็นค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะคะ
ไม่เป็นไรเลยครับไม่ต้องตอบแทนหรอกครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ น้องครับ น้ำครับ เอ๊ะ เอ๊ะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
เมื่อไหร่แกจะมาส่งอาหารให้ฉันเนี่ย ฉันรอแกมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ ฉันให้เวลาแกอีกสิบนาที ถ้าแกยังมาไม่ถึงแล้วก็เตรียมตัวโดน complain ได้เลย
เออ ต้องขอโทษด้วยครับลูกค้าคือระหว่างทางเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นนิดหน่อยครับลูกค้าอย่าเพิ่ง complain ผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีบไปซื้อใหม่ให้เดี๋ยวนี้เลยครับ
ฉันไม่ complain แกก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าแกต้องจ่ายค่าเสียเวลาให้ฉันห้าร้อย
ห้าร้อยบาทเลยเหรอครับ
และออเดอร์ที่ฉันสั่งไปอ่ะก็ต้องฟรีด้วยนะ
เออคุณลูกค้าครับเดี๋ยวก่อนครับ ฮัลโหลฮัลโหล โถยทำงานฟรีอยู่แล้วกู
พี่คะ พี่ช่วยฉันอีกสักเรื่องได้ไหมคะ คือ ฉันอยากให้พี่ส่งเอกสารนี้ให้หน่อยอะค่ะ
เออพอดีผมยังไม่ว่างครับผมต้องไปส่งอาหารให้ลูกค้าต่อ
นะคะพี่พี่ช่วยฉันหน่อยนะพี่ไปส่งอาหารก่อนก็ได้แล้วค่อยมาส่งเอกสารนะคะ
เออก็ได้ครับ
พี่อยู่อยู่หลังซองนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ เอ่ออาหารที่ลูกค้าสั่งได้แล้วครับ แล้วนี่ก็เงินค่าเสียเวลาครับ
เงินนี่พี่รับไว้นะคะ ถือซะว่าเป็นค่าตอบแทนที่พี่ช่วยฉันเอาไว้ และช่วยเหลือคนที่เขากำลังลำบาก